สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้องยามบ่ายๆ พ่อใหญ่กานต์เอาเครื่องสูบน้ำมาตั้งไว้พี่น้องโอ้ยน้ำน้ำปากทางพี่น้องเอ้ยนี่เครื่องสูบน้ำพี่น้องน้ำหลายโพด มันมันเป็นนาดุดไม้พี่น้อง น้ำหลายเบิ่งทีละเนี่ย เอ้ยเบิ่งน้ำทีละพี่น้อง โอ้โหน้ำเต็มให้หน้าหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าถ้าพ่อใหญ่กานต์บ่สูบออกพ่อใหญ่กานต์จะได้เกี่ยวมือเนี่ย เพราะว่ามันเป็นนาดุดไม้พี่น้องนาดุดไม้นี่รถเกี่ยวเขาจะบ่ค่อยลงเด้พี่น้อง รถเกี่ยวบ่ลงแล้วยังว่าพ่อแล้วเจ้าของหน้าต้องเกี่ยวมือพอเกี่ยวมือแล้วโอ้ยมันลำบากแท้ๆเด้พี่น้อง <laughs> มันลำบากแท้ๆเด้เนาะเนาะพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดหน้าผู้เดียวพี่น้องเบิ่งทีละเนี่ย อ่าเพราะฉะนั้นสูบน้ำให้มันแห้งพี่น้อง เพราะอย่างรถรถรถเกี่ยวมันบ่ลงเพราะว่าถ้ามันเป็นตมแบบนี้เป็นนาดุดไม้พี่น้องรถมันจะติดลมแน่เนาะครับเนาะ มันมันติดลมแล้วมันยากได้พี่น้องรถรถเกี่ยวนั่น อ่ากว่าจะได้ดึงออกกว่าจะหยังอีกโอ้ยแห้งเป็นนาดินเหนียวดินดากได้พี่น้องนี่ อ่าให้เป็นนาดินดากดินเหนียวเพราะฉะนั้นแล้วก็สูบน้ำให้มันแห้งซะก่อนพี่น้อง ตอนแรกตอนแรก มันแห้งไปหลายเติบแล้วได้พี่พี่น้องพอดีพี่อ้ายเพิ่นเป่งน้ำให้ทั้งเทิงลงมาพี่น้องโอ้ยเต็มให้หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยล้นหนองสาพุ่นแล้ว อ่ามันเป่งน้ำลงมาบ่ได้ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยต้องหาวิธี สูบออกพี่น้องถ้าบ่สูบออกมันจะคือปีกายนี่ปีกาย เกี่ยวตมพี่น้อง ปีกายนี่เกี่ยวตมเด้พี่น้อง เออนาดุดไม้แห่งไห้ใหญ่พี่น้องโอ้ยพระเกี่ยวมืออะเรียบร้อยเลยแล้วเนาะครับเนาะ เออเป็นเดือนพุ่นละเกี่ยวกว่าสิแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มันหลายโพด มันหลายโพดเบิ่งแต่ละพูดพี่น้องเบิ่งแต่ละน่ะโอ้ยแม่นเบิดเนี่ยน่ะไห้หนึ่งนั่นไห้ใหญ่พี่น้อง เฮ็ดหน้าทุ่งใหญ่ แต่ว่าเบิ่งงูแต่ละเนี่ยงูก็มีพี่น้องเอ้ย งูในนาเข้ามันหากินปลาพี่น้องมันเลาะหากินปลา งูเอ้ยพ่อใหญ่กานต์ลงไปหน้าตะกี้ งูกับงูน้ำนี่ล่ะพี่น้องบ่มีพิษมีภัยดอกแต่ว่าก็ย่านมันอยู่ งูก็ได้เนาะพ่อใหญ่กานต์มาบ่ถึกชะตากับงูพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องหัวกะโหลกน้ำก็ยังไหลมาลืมๆอยู่แต่ปลาในไหหน้าก็หลายเด้พี่น้องแบบหลายเลยเนี่ยบ่น้อยเด้ เออแต่ว่านาดุดใหม่เบิ่งลวงเข่ามันเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งลวงเข่ามันพี่น้องเนี่ยลวงเข่ามันก็ใหญ่ก็ยาวอยู่เด้นาดุดใหม่พี่น้องใส่ปุ๋ยก็รอบเดียวเด้พี่น้องเนี่ย อ่าใส่ปุ๋ยรอบเดียวแต่ว่ารองพื้นด้วยขี้ไก่คือกันพี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนาะครับเนาะ นาดุดใหม่รองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดแต่ไข่โยมันก็ยังเป็นมากเป็นง่วงให้โยพี่น้องพยาการว่าจะบ่ได้กินละบ่เข้า เออ แห่งปุ๋ยเงินก็บ่มีซื้อปุ๋ยพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีใส่ปุ๋ยรอบเดียวกับได้ได้ใส่ปุ๋ยกับไข่อยู่พี่น้องเอ้ย มันก็ขึ้นมาอยู่ นี่แหละครับพ่อใหญ่กานต์เพิ่งมาตั้งตอนบ่ายบ่ายสองนี่แหละพี่น้อง บ่ายสองนี่แหละ นี่ กับหมาโตหนึ่ง กับลูกชายน้อยอยู่โอ้ลูกชายน้อยมานำมานี่บอกไปโรงเรียนมาเนี่ย <laughs> โอ้พี่น้องนั่งโจโกอยู่พุ่น ซื้อน้ำมันใส่ ร้อยหนึ่งพี่น้องเอาน้ำมันมาเติมร้อยหนึ่ง จักมันจะได้ซ้ำไหนสองมือมันเฮ้อกว่าสูบมันสีแห้งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งปลายทางพุ่นเนาะพี่น้อง อ่าอันนี้ต้นกล้วยพี่น้องคันไทนาทองคำเนาะครับเนาะ ต้นกล้วยก็งามอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแรงมาอันหมดจักมันสิเป็นแนวใด อ่าแต่ว่าก็จะสูบน้ำหนองสาหันเฮ้อมาหดทีละหน่อยทีละ อ่าสี่ห้ามือมาหดเทียหนึ่งก็ยังดีนะนะพี่น้อง ให้มันพ้นปีหนึ่งซะก่อน เนาะครับเนาะถ้ามันปีสองไปมันก็รอดตายเบิดแล้วล่ะต้นไม้ก็ได้ อ่าปีแรกนี่ต้องใส่ใจมันดีๆจักหน่อยเด้อ อ่าคันเทนาทองคำพี่น้อง เออทางพี่พี่น้องเบิ่งลวงเข้าทางพี่พี่ล่ะ ทางเข้าทางทางพี่มันหนาได้พี่น้องทางพี่ มันก็ยังไข่อยู่เด้ อันนี้อันนี้มันเป็นดินเก่าเนาะครับเนาะ ดินเก่าสู่ปีมันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง อ่าถ้ามันเป็นดินมันมีฝุ่นพี่น้องนี่เพิ่นเอิ้นดินมันมีฝุ่นมีหยังเนาะครับเนาะเข้าหมากหมากเข้ามันก็งามอยู่ อ่าปีหน้าก็จะเอาฝุ่นมาใส่คือเก่าพี่น้อง ใส่ขี้ไก่ใส่หยังไปคือเก่าละ นี่ล่ะพี่น้องเละมักในมักเพิ่นเพิ่นนี่มักเล่นน้ำเด้พี่น้องเห็นน้ำไหนบ่ได้แล้วนี่ เพิ่นมักเล่นน้ำสวัสดีครับนี่ลูก เชะเชะ โยชิสวัสดีครับสวัสดีครับเออดีมากลูก เนี่ยลูกชายน้อยพ่อใหญ่กานต์พี่น้องนี่ อ่าโยชิน้องน้องโยชินี่บ่ไปโรงเรียนเป็นหยังก็บ่ไปโรงเรียน คือบ่ไปโรงเรียนก็อ้ายบ่ไป อ้ายเพิ่นอีกคนหนึ่งบ่ไปโรงเรียนพี่น้องเพิ่นก็เลยเพิ่นอ้ายเพิ่นป่วยวันนี้ อ้ายเพิ่นไอ้เป็นโรคลำไส้อักเสบเจ็บท้อง เอออ้ายจอยเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่ไปผู้นี้ก็เลยบ่ไปนี่ เออ ผู้นี้ก็เลยบ่ไปพี่น้อง เออนิสัยซ้ำกันก็เอ่ยเพิ่นสองคน <laughs> เอ่ยเพิ่นก็เป็นจังซี่ล่ะ ถ้าเอ่ยถ้าเอ่ยบ่ไปน้องก็บ่ไปคือกันเอ่ยเพิ่นสองคนนั่น <laughs> ลูกสาวลูกสาว อ่านี่แหละครับเบิ่งน้ำมันไหลมาทีละพี่น้อง นี่แหละครับโอ้ยน้ำแบบไหลอยู่เด้นี่ ไหลน้ำทางไปน้ำพี่น้องเอ้ยนี่ มันไหลน้ำทางไปทีละนี่ จักสิเฮ็ดแนวไหนแล้วเนาะเอาลงไหหน้าก็บ่ได้เลยพี่น้องอันผุ่นนาเพิ่นพี่น้องจะเอาลงไหหน้าหน้าเพิ่นก็บ่ได้แล้ว เออจะเอาลงไปนาเพิ่นพุ่นก็บ่ได้เพราะว่าเข้าเพิ่นเป่งเบิกเลยเด้เนี่ย ของเพิ่นนั่น บกเบิดแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นพยาการก็เป่งไปน้ำทางนี่ล่ะ นี่เพราะว่าทางพุ่นเพิ่นก็เกี่ยวเบิดแล้วเนี่ย ทางพุ่นเกี่ยวเบิดแล้วทางใต้เพิ่นก็เกี่ยวเบิดแล้วพยาการก็เลยเป่งน้ำลงมา เออเป่งน้ำลงมาพี่น้อง มันเหลือสองไห้นี่ล่ะมีปัญหาเพราะว่านาโคกนา นาโคกกะหน้าพุ่นนานาโคกกะหน้านาห้วยนี่น้ำบกเบิดแล้วพี่น้องน้ำบกเบิดแล้ว น้ำนี่โอ้ยสำบายละเนาะ ไปป๋าเอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่การเอาป๋าคอนละ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้คงได้เกี่ยวเรียบร้อย แต่ว่ามองนี่นี่บัดได้เด้เน่มองนี่ต้อง โอ้ข้าวมันสุกกล้วยเบิดแล้วพี่น้องแต่ว่าน้ำมันจะแห้งเป็นแนวใดบ่ฮู้ละแต่พ่อใหญ่กานต์มาเกี่ยวง่ายดอกนี่ มันยุบก็ปล่อยมันยุบปล่อยอยู่นี่ละ อ่ามันยุบก็ปล่อยมันยุบอยู่นี่แหละเพราะพ่อใหญ่กานต์ก็จะ อ่าให้มันแห้งมันบกเสียก่อนเพราะว่าให้เกี่ยวมือพ่อใหญ่กานต์คงบ่เกี่ยวหรอกพี่น้อง <laughs> มองนี่พ่อใหญ่กานต์ก็เจาะหูบ่ดิ เจาะหูก็จะปล่อยไว้นี่ละพี่น้องเดี๋ยวจะน้อยพ่อใหญ่กานต์เอาท่อมาใส่เอา เอาท่อเวลาท่ออันนี้ท่อ ท่อเปิดน้ำเนาะครับเนาะ แต่ป๋าก็ได้อยู่เด้พี่น้อง เอ่อป๋าก็ลงอยู่ป๋าคอหน่อย ป๋าคอเบิ่งเข้าแต่ละพี่น้องใส่ หน้าใส่ปุ๋ยรอบเดียวพี่น้องเบิ่งเข้าแต่ละ โอ้ โอ้พ่อใหญ่กานต์พอใจเหรอ มันแบบนี้สุดทุ่งพ่อใหญ่กานต์พอใจเด้พี่น้องเบิ่งลวงเข้าแต่ละ นี่ อัดรองพื้นด้วยขี้ไก่อัดเม็ดเด้อพี่น้องเข้าเนี่ย เออเฮารองพื้นด้วยขี้ไก่อัดเม็ดเนาะเสร็จแล้ว ปุ๋ยปุ๋ยสูตรเริ่มต้นเฮาบ่ต้องใส่พี่น้องเพราะเพราะมันจะเปลืองต้นทุนเนาะครับเนาะเสร็จแล้วเฮาก็มาหว่านปุ๋ยรอบเดียวพี่น้องแบบพ่อใหญ่กานต์นี่ปุ๋ยสูตรระเบิดรวงเข้า ผสมกับยูเรียหน่อยๆพ่อพี่น้อง นี่พ่อใหญ่กานต์ว่ามันก็ได้การอยู่เด้ เบิ่งติล่ะเนี่ยพ่อใหญ่กานต์ว่ามันก็ได้การอยู่เด้พี่น้องเพราะว่า เพราะว่าเฮาปีนี้พ่อใหญ่กานต์ประหยัดต้นทุนเนาะครับนะ ประหยัดไปหลายเติบละต้นทุนเนี่ยโอ้ยสู้ปีนี้หว่านปุ๋ยสองรอบเนาะปุ๋ยเคมีพี่น้องแต่ปีนี้มันแพงเสียเหลือเกินพี่น้องเอ้ย แพงกับแพงอีหลีเลยแพงโพดแพงโพดสองเท่าเนาะปุ๋ยเคมีน่ะขึ้นมาราคาขึ้นมาพี่น้อง <laughs> แต่ว่าราคาเข้าปีนี้ ถามว่าราคาซ้ำนี่อยู่ได้บ่ มันก็เฮ็ดจังไดเนาะเพิ่นซื้อซ้ำนี่เขาจะให้เพิ่นซื้อหลายกว่านี้มันก็บ่ได้ดอกพี่น้องถามว่าอยู่ได้บ่มันก็เป็นวิถีชีวิต ชาวนาเฮานี่ล่ะ อยู่ได้บ่ได้ก็ต้องอยู่แน่ๆ อ่าแล้วหน้าก็ต้องเฮ็ดบ่ปีหน้ามันก็ต้องเฮ็ดสู่ปีนั่นแหละพี่น้อง เออ ใส่ครับ ไปใส่ <laughs> โอ้แบกเข้าหลานชายหน่อยพี่น้องหลานชายคือกัน อืมหลานชายลูกสหมงคลฟิล์ม เพิ่นไปแบกเข้าพอเพิ่นเกี่ยวเข้าเฮ้อเพราะว่ารถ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 พอเพิ่นขึ้นไปตะกี้แล้ว อ่ารถพอเพิ่นขึ้นไปตะกี้แล้วข้าวเจ้าดอพี่น้องยังบ่ทันเบิด แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กันยังบ่ทันเบิดพี่น้องข้าวเจ้าดอคือกัน นี่ละพี่น้อง น้ำเบิ่งแต่ละมันบ่น้อยเด้เป่งน้ำลงมาเนี่ย สูบน้ำออกมาเนี่ย น้ำบ่น้อยเลยพี่น้องเอ้ย น้ำหลายเติบเลยแล้ว อืมน้ำหลายพี่น้องเอ้ย เฮ้ยหน้าไผเป็นแบบนี้ก็สูบน้ำออกเด้อพี่น้องอย่าให้มันมีในไหหน้านั่นเพราะว่ามันมันยากเด้อพี่น้องเวลาไอ้เฟี้ยงเขาก็จะบ่ได้เนาะครับเนาะเฟี้ยงนี่มีมันมีมูลค่าหลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเฟี้ยงนาเข้าดิ เนี่ยมาเบิ่งมุมนี้ก็ได้พี่น้องนาเข้าพ่อใหญ่การมึงติละ ง่วงมันโอ้ง่วงใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มัน ข้าวหอมมะลิร้อยห้าเด้อพี่น้องนี่ มันเป็นมูลค่ามหาศาลอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่า เอ่อ ไอ้หยังอ่ะ ฟางนี่ถือว่าเป็นทองคำเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาอัดฟางก้อนหนึ่ง อ่าเฮาอัดก้อนละ ตามปกติเฮาอัดละก้อนบ่ต่ำกว่าสิบสองบาทเนาะครับเนาะ อัดฟางเฮามาเก็บเอง ถ้าเฮาจ้างคนเก็บก็ก้อนละสองบาท ก็ตกไปสิบสี่บาทถ้าจ้างคนขนอีกก้อนละจักบาทก็ว่าไปพี่น้อง อ่าต้นทุนก็อยู่อ่ะประมาณยี่สิบบาทพี่น้องต้นทุน นะครับเนาะ อ่าเพื่อจัดเก็บเรียบร้อยก็ประมาณยี่สิบบาทพี่น้องยี่สิบบาทเฮาบ่ต้องขายเด้พี่น้องเฮายังบ่ต้องขายช่วง เดือน อ่ามิถุนากรกฎากรกฎาสิงหากันยาเนี่ย พฤษภาเนี่ยเฮาค่อยขายพอขายแล้วมันก็ได้ก้อนละอย่างน้อยก็สามสิบห้าบาทขึ้นไปล่ะพี่น้องสามสิบห้าบาทขึ้นไปก็ถือว่าเอ่อมันก็ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้องอ่าต้นทุนเฮาเนาะครับเนาะบวกกับกำไรมันก็ได้เติมนั้นมันก็ได้ขึ้นเบิดหั่นแหละ มันก็ได้หลายเติบอยู่แต่ว่าเงินเฮามันจะจมอยู่หั่นล่ะพี่น้องเวลาเฮาอ่าทำธุรกิจอัดฟางเลยพี่น้องเนาะพยาการอัดไว้สู่ปีเงินนี่โอ้เงินมาหน่อยเด้พี่น้องลงลงทุนไปก็เงินก็บ่น้อยเด้พี่น้องแต่ว่าต้องเก็บฟางไว้ดีๆถ้าเก็บฟางบ่ดีหนึ่งเอาไปตากฝนเน่าขายบ่ได้เด้แบบนี้พี่น้องขายบ่ได้ถ้าเฮาเอาไปขายผู้อื่น อ่าเฟียงมันเน่าเฟียงมันงัวมันก็บ่กินคือเก่าพี่น้อง เออเฮาก็ต้องเก็บไว้ดีๆนะครับเนาะลงทุนโกดังอีกพี่น้องนี่โกดังพยาการมีสามโกดังแบบนี้ล่ะพี่น้องนี่ เออแบบเถียงหน้าพยาการนี่ล่ะเออพยาการก็เอาเพื่อเถียงหน้าน้ำแล้วก็เฮ็ด ไว้หม่องโกดังฟางน้ำพี่น้อง เลี้ยงงัวไปน้ำนี่ล่ะ อ่าให้มันได้สารพัดประโยชน์เนาะครับเนาะ ให้มันได้สารพัดประโยชน์ ให้สารพัดประโยชน์ไว้ เออเก็บหยังก็ได้อันนี้ขี้ไก่พี่น้องกระสอบขี้ไก่ เออเอาไว้ใส่สวน เนี่ยพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนาะครับเนาะเอาเก็บไว้ในห่มพี่น้องอันดับหนึ่งละ อย่างที่สองพี่น้องพื้นนี่บ่นี่ถ้ามีทุนอีกจักหน่อยเฮาเทพื้นบ่นี่ ถ้าเฮาเทพื้นนี่มันป้องกันหยังพี่น้องหนึ่งหนูสองปวกพี่น้องปวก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 มันก็กินมาหน่อยได้พี่น้อง พยายามรักษาเสียกไว้ถ้าเสียกมันขาดปุ๊บนี่ มันหายไปทันทีได้ก้อนหนึ่งพี่น้อง เออมันหายเลยได้ก้อนหนึ่งนั่นถ้าเฟี้ยงถ้าเสียกขาดพี่น้อง อีหยังมันสิเจาะมันจะกินล่ะก็คือพวกหนูพวกดีแหละพี่น้อง พวกหนูหนูหน่อยหนูหน้าหนูสารพัดหนูนั่นแหละเออมาพอมันเข้ามาอยู่แล้วมันมันมากัด เสียกฟางบุญหมดพี่น้องขายบ่ได้อีกบ่เด้ เอออันนั้นล่ะต้นทุนเฮากำไรเฮาพี่น้องเพราะฉะนั้นการเก็บรักษาไว้ต้องเก็บดีๆเด้พี่น้องถ้าเฮาบ่ได้เทปูนแม่นบ่แบบพยาการมองนี่บ่ได้เทปูนมองนี่ พยาการก็จะเอาเอาฟางที่มันเหี่ยๆในพี่น้องเศษฟางน่ะ เออเอามาปูซะก่อนพี่น้องเอามาปูเป็นพรมซะก่อน อ่าเสร็จแล้วค่อยเอาฟางมาใส่จังซั่นมันเกิดความชื้นข้างล่างนะดินมันชื้นพี่น้อง อ่าพอดินมันชื้นแล้วฟางก้อนข้างล่างมันจะเสียพี่น้อง ถ้าเราเอามารองรองพื้นไว้ฟางก้อนข้างล่างมันจะบ่เสียพี่น้องแต่ป้องกันดีๆก็คือพวกหนูนะครับเนาะสิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องป้องกันในโกดังฟางก็คือพวกไฟพี่น้อง ไฟนี่โอ้ชิเป็นเป็นอันอันถ้ามันเกิดกับผู้ใดนี่ถือว่าเรียบร้อยเลยได้พี่น้อง บริการเกือบเว้าคำบดีออกไปละ <laughs> เออหรือถือว่าเรียบร้อยเลยพี่น้องวอดวายเลยพี่น้องเนาะครับเนาะ เออวอดวายเลยเพราะว่าถ้าว่ามีไฟ ไฟถุงหน้าไฟหยังที่เขาจุด หรือว่าเด็กน้อยมาจุดแบบนี้นี่โอ้อันตรายครับพี่น้องมันไหม้เบิดหลังเลยแหละบ่บ่ว่าแต่ฟางละ อ่าขอกฟางเฮาพี่ละก็จะไหม้คือกันพี่น้อง บ่เหลือหยังจักอย่างอะพี่น้อง <laughs> มันเคยเกิดขึ้นสู่ปีพี่น้องบ่แม่นว่ามันบ่เคยเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นสู่ปีแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์เนาะครับเนาะเถียงหน้าใหม่แน่ฟางใหม่แน่โดยเฉพาะเถียงหน้าที่มีฟางนั่นแหละเอาฟางมาไว้เอาหญ้าคามาไว้หั่นล่ะพี่น้อง มันจะเกิดขึ้นสู่ปีเพราะฉะนั้นนี่พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดมาไว้นี่ อีกจะน้อยพ่อใหญ่กานต์จะป้องกันไฟก็คือต้องไถกลบให้บดพี่น้อง หน้าพ่อใหญ่กานต์นี่จะไถกลบให้บดถ้าบ่ไถกลบนี่มันอันตรายพี่น้องอ่าเวลาไฟมันลามมาไฟเขาจุดมองไหนก็สร้างหรือว่าไฟมองไหนที่เขาจุดแล้วมันมาตกใส่หน้าเฮานี่มันไหม้มันลามมานี่มันลำบากพี่น้อง เออมันลำบากเนาะครับเนาะอันตรายครับอันนี้แหละครับ สามสี่ ปัจจัยที่เราจะต้องป้องกันระวังเนาะครับเนาะคนเฮ็ดโกดังฟางหรือว่าคนขายฟางเป็นธุรกิจเขาจะคำนึงถึงซุ่มนี่ล่ะพี่น้องโดยเฉพาะเรื่องฟืนเรื่องไฟนี่แหละอันดับหนึ่งเลยพี่น้องเนาะครับเนาะ อ่ะว่ากันเรื่องฟางเรื่องทองคำแห่งทองหน้าพี่น้องเพิ่นเอิ้นทองคำแห่งผืนหน้าเนาะครับเนาะฟางอัดก้อนนี่ล่ะเป็นเงินเป็นคำเบิดพี่น้องเป็นเป็นเป็นรายได้เบิดพี่น้อง ถ้าเฮา เฮ็ดเนาะครับเนาะถ้าเฮาเฮ็ด ว่าไงครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เห็นป่า
อยู่ไหนอ่ะ เห็นปลาด้วย เออถ้า
มันเลยไปนู่น
อ้าวเหรอจริงเหรอ ปลาถ้ามันผ่านเครื่องมามันก็จะแหลกหมดแล้วลูก อืมปลาน่ะมันก็จะเป็นเศษปลาออกมาแค่นั้นแหละเพราะว่ามันเข้าไปในเครื่องสูบน้ำแล้วเครื่องสูบน้ำมันจะปั่น พอปั่นแล้วมันก็จะตายหมดอ่ะมันก็จะเหลือเศษออกมาขาวๆแค่นั้นแหละ พอรู้ว่าเป็นปลา มันจะไม่ออกมาเป็นตัวหรอกลูกนอกจากว่ามันจะขึ้นมาตามน้ำเนี่ยขึ้นมาจากข้างหลังหนูอ่ะ อ่ามันจะขึ้นมาข้างหลังหนูอ่ะพวกปลาเข็งปลาอะไรอย่างเงี้ยอืม อ่าปลาปลาเข็งปลาหมอลูก นั่นแหละนะเครื่องมันจะดับสงสัยปลาลงนะเนี่ย อืมเดี๋ยวพ่อต้องไปดูก่อน อืมอ่ะพี่น้องพอซ้ำนี่ละ พอจะการต้องไปเบิ่งเครื่องซะก่อนพี่น้องเครื่องมันเหมือนกับว่ามีปลาเข้าไปเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ